สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาเล่นหอคอยต่อนะ และตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ที่ด่าน 150 นะครับ มีบอส 2 ตัวนะครับ คือบอส Liu Kang กับ Quan Chi นะ แน่นอนนะครับว่าทั้ง 2 ตัวนี้ก็ติดเกียร์เซตเต็มที่มาเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีพายุทรายเหมือนเดิม เปิดมาโดน stun ขึ้นไปโหไม่รับ กันไว้ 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 โอ้ย มีเจาะด้วย โหตีค่อนข้างแรงนะครับ เลือด1,300,000เลือด1,300,000เหรอ1,300,000แล้วไง โอเคนะ ขอหักกระดูกกันนะครับ หักกระดูกไป50,000ตอนนี้ติด Sandstorm อยู่นะ รู้สึกมันทำให้ลดอัตราการติดขีลง เดี๋ยวนะ ขออนุญาตหักกระดูกอีกรอบหนึ่ง โอ้ยกระตุกเมื่อกี้ เลือดลดซะเยอะเลย โอเค ตอนนี้จะพร้อมใช้ท่าสองแล้ว ปัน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  โอ้ไม่ติดคีเลยเว้ย เฮ้ย ตายเลยอ่ะอ๋อยังไม่ตาย โอเคนะครับไหนๆสกอร์เปียนมันก็เลื่อนรถแล้วเนาะ จะขออนุญาตใช้สกอร์เปียน ทำให้อีกฝั่งมันติดกระดูกหักไปก่อนเนาะ เพราะมันมีหัวกระโหลก3กระโหลกนี่ ยังไงถ้าเราใช้สกอร์เปียนเจาะไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน โอเค ตอนนี้มันเหลือกระโหลกแค่เดียว มันเหลือกระโหลกแค่เดียว ตอนนี้มันได้รับความเสียหายเต็มๆแน่ โดน โดน โอ้ยนี่เลือด1,600,000เลยเหรอ เยอะเนี่ย อิมิโนบริตี้มาก่อน ไอ้นี่มันมีท่าสองแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายแหละ ที่จริงเมื่อกี้ออกมาก็น่าจะ รอให้มันใช้ท่าสักก็ดีกว่า โอเคเสี่ยงดวงโดยการเรียกสกอร์เปียนออกมา แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งไปเลยนะ โอเค ตามแผน แต่หลังจากนี้แหละ เดี๋ยวจะเรียกเจดออกมาอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ ใช้ เรียบร้อย เสร็จ เสร็จ โอเค รอให้มันใช้ท่าได้แล้ว ตอนนี้ ก็สำหรับด่านบอลนะครับ พี่ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากนะ ต้องขอเวลาเลยแหละ <coughs> ไอตัวนี้เอาท่าสองไปก็พอแล้ว มาแล้วเหรอ Liu Kang Liu Kang เอานี่ไปกินซะ แล้วก็เอาสกอร์เปียนออกมา เอ้ย เมื่อกี้มันงัดไม่โดน โอ้ท่าสองเลยเหรอ นั่นไง ตายอ่ะ คาบาวมา โอ้มันกันได้ก่อน น่าจะแบล็กดราก้อนมาเล่น อย่างน้อยก็ขอใช้ท่าสองกันแล้วกันนะ ก่อนจบเนี่ย ติดลักด้วย ขอให้มันลดเยอะๆเลย โอเคนะครับ ยกที่2ได้เริ่มต้นแล้ว ต่อให้พี่กดป้องกันเกียร์ของไอ้ตัวนี้มันก็มีเจาะอยู่ดีนะ ตราบใดที่พายุทะเลทรายมันยังไม่เล่นงานพี่ พี่ก็ติดคีมันเหมือนเดิมนะ นี่ขนาดพี่ไม่ได้ใส่เกียร์หอคอยนะครับ พี่ก็ติดคีนู่นเลยอะ หลักเห็นปะเยอะมากอะถ้าเกิดเลือดมันต่ำกว่าไอ้นี่แล้วด้วยอะ ต่ำกว่าความสามารถเกียร์ของพี่อะคือยังไงก็โดนเต็มๆนะ ยังไม่ตายกันเนี่ย โอเคเสร็จไป1ศพแล้ว เอาใครมารับดีล่ะ โอเค ขออนุญาตคาบาวมาหน่อยเร็ว อยากเท่อยู่นะ ขอเท่แล้วกัน ที่จริงจะไม่เอา 90% นะครับ เพราะยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยเห็นปะ เราก็ยิ่งได้ความเสียหายเยอะนะ โอเค ตอนนี้ครบแล้ว หนี ได้อยู่ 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 โอเค ตอนนี้ขอจับมันไว้ก่อน เดี๋ยวพอจับเสร็จมันจะติดสตันใช่ไหม ปุ้ง โอเค เรียกคาบาวเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ท่า2เหมือนกัน เหตุผลที่ไม่ใช่เอ็กซเรย์นะครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมันไม่ตายอะ เรามีโอกาสที่ เราจะโดนโจมตีสวนคืนนั่นแหละ ขอถ่วงเวลาก่อนนะ โอเค ทำให้มันมึนงง นี่รอบนี้ไม่โดนสกอร์เปียนมาเลยเนี่ย ตอนนี้ก็พร้อม Brutality แล้ว มันได้อะไรวะ การ์ดทองป่ะ ถ้าชนะ เรียบร้อยนะครับ เกียร์ที่ได้ก็เป็นเกียร์ uncommon เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นบวก2นะครับ เกียร์นี้ก็เหมือนกับเกียร์ของที่พี่ติดให้ Liu Kang อะ เพิ่มอัตรากันแบบ unblock ท่า special นะ ก็ถือเป็นการ์ดที่โกงนะ โดยเฉพาะสุดท้ายอะมันความเสียหายจากท่า special ด้วย โอเคครับเนบ้างครับ สนุกกันไหม ชอบหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็คิดว่าบอสมันก็ค่อนข้างยากอยู่แหละ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะผ่านกันได้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีคนสงสัยนะครับว่าที่พี่เคยบอกว่าเรื่องหอคอยมาจากไหนอะ ก็ถ้าพี่คาดเดานะครับ เนี่ยถ้าเกิดมันถึงด่าน200ปุ๊บเมื่อไหร่หอคอยดาบ final ก็จะมานะครับ ก็ที่เขาไม่เอาหอคอย final มาให้เราเล่นก่อนนะครับ ก็เพราะว่าเขาอยากจะให้เราฟาร์ม เกียร์ทุกอย่างในหอคอยนี้เนาะ เพื่อที่เราจะได้ มีเกียร์ไว้สู้ในหอคอย final นะ อันนี้เป็นเหตุผลเลยนะครับ ตอนแรกพี่ก็คิดหนักอยู่แหละ เอ๊ะ จะไปสู้หอคอย final ยังไง เกียร์ก็ไม่มี แต่สุดท้ายนะครับ อย่างน้อยนะ เราก็มีโอกาสได้เกียร์เพิ่มจากหอคอยธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ถ้ายิ่งหอคอย final มานะครับ ตอนนั้นเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ ที่จะได้เกียร์ฟาร์มมากขึ้นนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปเนี้ยพี่ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เรามาคอยดูรอบหน้ากันนะครับว่าหน้าเราจะไลฟ์สดคลิปอะไรหรือว่าจะลงคลิปอะไรกันนะครับ ไว้เจอกันนะ